いいぞ、その調子だ。壊して壊して壊しまくりやがれ。
เอออย่างนั้นแหละ ทำลายทุกอย่างให้มันสิ้นซากไปเลย
壊して
ทำลาย
壊して
ทำลาย
壊しまくる。
ทำลายทุกอย่าง ตายแล้วน้องหลอม พอแบบจะเข้าโหมดแบบ ก็แบบก็ พี่กลัวแล้วอ่ะประมาณนั้นนะ อื้อหือ
いい眺めだぜ。
<laughs> เฮ้ยรู้สึกสดชื่นอย่างเลยเว้ย
女神が自分の国を破壊してやがる。最高の見せ物だぜ。
ได้แบบว่าดูเทพธิดาทำลายประเทศของตัวเองนี่มันแบบว่าโคตรสดชื่นเลยโว้ย
見つけました。
เจอตัวแล้ว
ち、
ชิ
やっぱり来やがったか。
ว่าแล้วเชียวตามมาจริงๆด้วย
せっかくの余興を邪魔するなんて野暮な連中だぜ。
โอ้ย ให้ตายสิ อุตส่าห์แบบว่าจะได้เปลี่ยนบรรยากาศแท้ๆเลยนะเนี่ย
そんな悪趣味なこと余興とは言わない。
นี่เธอภูมิใจขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบได้เห็นการทำลายล้างแบบนี้น่ะ
ロムちゃんを返して。
เอาลอมคืนมาอย่างนี้เลยนะ
さなんて言うなら。
ไม่อย่างนั้นนะก็
お、
ฮะ
なんだよ、
อะไรเหรอ
力ずくか。
หาเรื่องกันเหรอ
いいぜ、
เอาสิ
かかってこいよ。
แน่จริงก็เข้ามาสิ โอ้โหแม่งท้าทายด้วย
もっとも手出してきたら全部こいつがかばって受け止めることになるけどな。
ถึงแม้ว่าขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่ายีเด็กนั่นน่ะจะทำตัวเป็นโล่ให้กับฉันเมื่อพวกแกโจมตีมานะ โอ้โห
卑怯だよ。正々堂々戦え。
ขี้โกงนี่นะ มาสู้กันตัวต่อตัวสิฟ้า
言うだけ無駄よ。ネプギア、いける？
พูดไปก็เท่านั้นนะ เนปเกียร์ พร้อมหรือยัง
はい。
ฮะ
えい。
แพ้คริสตัล
まぶしい。
เอ้ย เหี้ยแสบตา
光っただけか。
เดี๋ยวนะ นี่แค่แสบตาเหรอเนี่ย กูลืมใส่ออตัสมาแล้วเนี่ย
お願い、
ขอร้องนะ
ロムちゃん、
ทอมจัง
元に戻って。
กลับมาเหมือนเดิมเถอะ
<laughs> ただのコケ脅しかよ。
อะไรกันขู่เองเหรอวะน่ะ
そんなんで戻るほどチャチな洗脳じゃ。
คิดเหรอว่าไอ้ของจ้อยๆนั่นนี่จะแบบว่าทำให้การรับสมองนั่นคลายได้ เดี๋ยวเสียงมันแบบ
え？
ฮะ
おい、
เฮ้ย
何苦しんでやがりますか。
นี่จะทรมานเป็นอะไรเนี่ย
まさか洗脳が解けるとか、つまんねえオチは勘弁しろよ。
เดี๋ยวอย่ามาบอกนะว่านี่คือฉากซีนที่แบบว่าพยายามที่แบบว่ากลับคืนสติอะไรนั่นไม่เอานะ
聞いているにゅ。あと一押しにゅ。
ให้พรด้วยนิว แค่อีกนิดนึงนิว
ラムちゃん、
แอมจัง
何か声をかけてあげてください。
ลองแบบว่าใช้เสียงของเธอคุยผ่าน น้องสาวฝาแฝดของเธอสิ
ロムちゃん、私だよ。
คุณเรียกคุณพี่ดิสัตว์
わかるでしょ？ロムちゃんってば。
นี่ลอมจัง ฉันเองนะ แรมไงเล่า นี่ลอม ฉันเองไง
ラムちゃん。
แรมจัง
まずい。
ชิบหายแล้ว
洗脳が解けたりしたら絶対怒られる。
ถ้า การรับสมองไม่ได้ผลแล้ว
こんなに楽しみにしてたし。
แม่งเอ้ยหัวหน้าได้บ่นฉันแน่ๆเลย
おい、
เฮ้ย
ずらかんぞ、
ไปแล้วนะ
早くしろ。
รีบแล้วเข้า อ้าว
はい。
ยังไม่สมบูรณ์ไหม
ああ、待ってロムちゃん。
ไอ้ เดี๋ยวก่อนสิล้อมจัง
あと一押しよ。
อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ
今度は逃がさないわ。
เราไม่ปล่อยให้หนีได้ขาดเลย ไหนนี่มาฟังไหนวะ อาตาลีโอ้โหอาตาลีแม่งเลยชื่อด่านแม่ง
出発。
มา โอเคมาถึงแล้วอีเวนต์แน่นอนเหมือนเดิม save แล้วก็เก็บ
アイテムゲット。
โอ้ย
そう、
แม่งเอ้ย
冗談じゃねえ。洗脳を解く手段を持ってやがるなんて。
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไม่คิดเลยว่าจะหาวิธีคลายการล้างสมองเร็วขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวน้องอย่ารออย่างนั้นมัน คือรู้ว่าทรมานแต่แบบมันเสียงมันแบบ
てめえも簡単に苦しんでんじゃねえ。使えねえガキが。
แกเองก็แบบว่าหยุดร้องทรมานสักทีเถอะนายไอเด็กไม่ได้เรื่องเอ้ย
あ、そうだ。
จริงด้วยสิ
こんな時のためにって預かってたものがあったじゃねえか。
ในสถานการณ์แบบนี้นี่ยังมีสิ่งนั้นอยู่เลยนี่หว่าไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะ
動転してすっかり忘れてたぜ。
โอ้ยเกือบลืมไปเลยนะเนี่ย
確かここに。
เอาละฉันเก็บไว้ไหนนะ อะไรวะ
そこまでよ。
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ
だー、もう追いついてきやがった。
โอ้ยตามมาทันแล้ววะเนี่ย
ロムちゃん、しっかりして。
ลอมจังแข็งใจไว้นะ
今元に戻してあげるからね。
ตอนนี้น่ะจะรีบทำให้กลับมาเหมือนเดิมอย่างนี้น่ะ
ロムちゃん、ネプギアちゃん。
น้องกำลัง
そうはさせるかよ。
ไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
もう一度洗脳し直してやる。ちびかき、こっちを見やがれ。
เดี๋ยวฉันจะเสริมกำลังการล้างสมองขึ้นให้เองนะเฮ้ยเจ้าเด็กเวรดูสิ่งนี้ไว้นะ อะไรวะ
ロムちゃん、
ล้อมจัง
どうしたですか？
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
また苦しみ出したです。
ดูเหมือนว่ากำลังทรมานอยู่เลยนะเจ้าค่ะ
ダメ、あの光を見たらいけない。
ไม่ได้นะ จะไปมองแสงนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะ
いいか、
ฟังนะ
てめえの敵はあいつらだ。
ศัตรูของเธอนะก็คือยายพวกนั้น
だんだんあいつらをぶっ殺したくなってきただろう。
เข้าใจใช่ไหมล่ะพวกนั้นน่ะเป็นศัตรูและต้องฆ่าศัตรูใช่ไหมล่ะ
これ以上ロムちゃんにひどいことしないで。
ทำเรื่องที่โหดร้ายกับลอมจังของฉันสักทีนะ อ้าวเฮ้ย ตัวไปอีกคนนึงแหวงเอ้ย
わってめえ、邪魔すんじゃねえ。
เฮ้ยเชี่ยอะไรมึงเนี่ยอย่าขัดขวางกันสิ เอา
ちょっと無茶なことしてんじゃないわよ。
เดี๋ยวก่อนสิจะทำอะไรบุ่มบ่ำสิ
ラムちゃん、ラムちゃん。
แรมจังลอมจัง
あ、止まっちまった。どうなったんだ。
หยุดไม่ไหวแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
まさか失敗？
จะบอกว่าล้มเหลวน่ะ ไม่นะพอดโดจินมันกำลังขึ้นมาอีกวันเซอร์แกนแม่งพอเลย เดี๋ยวคนแม่งบอกถามว่าพี่ทำไมไม่แจกวาร์ปอีก ฮะ
まさか。
ว่า
おい、
เฮ้ย
返事してみろ。
ลองเรียกสิ
方はご主人様だ。
เรียกฉันว่านายท่านสินายท่าน
ご主人様。
นายท่านคะ
ご主人様。
นายท่านคะ
ご命令を。
โอ้โห มันกำลังขึ้นมาในหัวอีกแล้วพอไอสัตว์
まさか二人とも洗脳されちゃったの？
หรือว่าทั้งสองคนโดนผลของการล้างสมองไปแล้วน่ะ
最悪の展開に。
แม่งเอ้ยเลวร้ายที่สุดเลยเนียว
バカだ、バカが嫌がる。
<laughs> บ้าบอที่ซีเลยเนี่ย
わざわざてめえから洗脳されやがるなんてよ。
เข้ามาแต่ว่าโดนล้างสมองด้วยตัวเองเลยแท้ๆเลยนะเนี่ย
こっちにとっちゃ願ってもねえ展開だぜ。さあ、
เอาว่าอย่างน้อยก็ยังถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมเอาละ
あいつらを片付けてきな。
ช่วยจัดการเจ้าพวกนั้นแทนแล้วกัน
はい、ご主人様。
นายท่าน แปลงร่างอีกคน
どうすればいいですか？
ทำไงดีนะคะน่ะ
とりあえず力ずくで動けなくするしかないわね。洗脳を解くのはその後。
ดูยังไงซะดูแบบว่าการใช้กำลังนี่แหละถึงจะใช้ได้ผลดีที่สุดนะเพราะนี่คือรีบจัดการสมองพวกนั้นก่อนเลย
はい。
อะค่ะ
ロムちゃん、
ลำจังแรมจัง
ラムちゃん、少しだけ我慢してね。
อาจจะเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าช่วยทนหน่อยนะ มา
嫁は絶対にあげないんだから。
ไป โอเค เพลงมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะเนี่ยกับสถานการณ์ตึงเครียดนี้แต่มา ไปบัฟ โอเค
本気でいきます。
แล้วก็แปลงร่างมา
活躍してください。プロセッサユニット 装着完了。
processor unit โสจักกือมาเอฟเกียร์ใส่เป็น processor แบบไอเนี่ย processor ว่ายน้ำนะที่ก็ไม่ค่อยจะว่ายน้ำเท่าไหร่แต่ก็เอาเถอะ มาเพื่อสถานการณ์นี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยว ไปดิเน้นทีละคนเลยดีกว่าเอาใครดีเอาแรมไปก่อนแล้วกัน
高速剣舞ミラージュダンス。
ไอ้แน
ちょっとだけ聞いたわ。
่
私の番ね。
เอาเดี๋ยวจะตายแล้วเหรอ what นานี้
その動き、お見通しよ。
こんな
どこが
เดี๋ยว
攻撃も避けられないの？
痛い？戦えるはずなのに。
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งเห็นฮิตจำนวนฮิตมันเยอะอะไรขนาดนั้นวะนะ <laughs> What ไอ้
響け。
ตึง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  ฮิบิเค อิเลโตบอล ไอ้แน่ อ้าวกูไม่เห็นลมไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ตัวเล็กเกินไป
こんなのはどうかな、おまけだよ。
ศูนย์
やるしかないんですね。
โทษทีรีซินน้ำแข็งฉันเยอะจ้าลอมจ๋าไป
ごめんなさい。こうするしかないんです。
หลับซะเถอะนั้นเด็กดี
こんなの悔しいよ。
เตรียมมาโดยเฉพาะเลยคือรู้เยอะแล้วไงคือต้องได้ตบอีกแน่ๆอู
みんなは私が守ります。
้ เมม1024โอเคสวยเลยโอ้โหช่วงนี้ขาดแคลนอยู่ดี
今よ、シェアクリスタルを。
ตอนนี้น่ะแชร์คริสตัลน่ะ
はい、
ฮะ
二人とも
ทั้งสองคน
目を覚まして。
ลืมตาขึ้นเถอะนะ เออ
ネプギア
คุณเนป
ちゃん。
เกีย
ラムちゃん、
เกียจากกู
私のことわかるの？
โอ้ย ไม่ยังติดนิสัยแต่บางทีก็แปล นั่นแหละ เอาเป็นว่าไม่ว่ากันแล้วกันนะครับผม แต่ว่าได้สติแล้วเหรอลอมจัง เออ โอ้ย
何も思いっきり殴らなくてもいいでしょ。
แต่อย่างว่าเนอะไม่เห็นจะต้องแต่ว่าทำแรงกันขนาดนี้ก็ได้นี่นะ
よかった。
ดีจังเลย
元に戻ったみたい。
ทั้งคู่เหมือนจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ
うわ
โอ้ย
やべえ、
เดี๋ยวแล้วสิ
逃げたら絶対怒られる。でも逃げねえとこいつらに。
โดนดุแน่ๆเลยโดนพิโรธแน่ๆ
何ブツブツ言ってるの。
นี่เมออะไรอยู่คนเดียวฮะ
今日こそコテンパンにやっつけちゃうんだから。
ทางแกนี่น่ะจะโดนฝั่งเราก่อนนะ
うろたえるな、見苦しい。
โอ้ยทำหาอะไรกันเนี่ยแม่งโหจริง มาแล้ว
うわ、トリック・ザ・ハード様。
ทันทริคฮาร์ด
また何か出てきたわね。
อยู่ๆมีตัวอะไรใหม่อีกแล้วเหรอนะ
でもあれは。
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมัน
はい、
อ่ะ
似てます。
เคยเห็นค่ะ
妖怪墓場で戦った人と。
ศัตรูที่เคยเผชิญหน้าที่สุสานเกมนะคะ
これはですね、失敗したわけではなくて、つまり。
คือแบบว่า แบบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แบบไม่ใช่ความผิดของฉันนะคือ
言い訳は後で聞く。
ข้ออ้างของแกไว้ทีหลังก่อนแล้วกัน
それよりも今はやるべきことがある。
ตอนนี้นี่มีปัญหากว่านั้นที่ฉันต้องจัดการก่อน
そうですね。
นั่นสินะคะ
さっさとあいつらをやっつけてくれるんですよね。
แต่ว่าท่านจะรีบจัดการเจ้าพวกนั้นเลยใช่ไหมล่ะคะ
おい貴様ら、
เอ้ยดีแก
幼女に手を挙げるとは見下げ果てたやつらだな。
กล้ามากเลยนะที่ทำเรื่องแบบนี้น่ะ
ようちょ。
<laughs> แม่งไม่ get กันเออช่างมันเถอะ
そっちが洗脳なんて卑怯な真似するから悪いんだよ。
ไม่แปลดีกว่า คนที่ผิดอะคือฝั่งแกต่างหากนะ เออ
痛いよ、
เจ็บจัง
ラムちゃん。
แอมจัง
ああ、かわいそうに。
เออ น่าสงสารจังเลยเจ้าโลลิตัวน้อยของฉันมามัน
今直してあげるからね。レロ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 。
มาอย่าเลียรักษาแผลให้แล้วกันนะ เรียบร้อย ครับ เออโอ๊ยชิ เอ้ยคือแบบ เมื่อกี้แม่งพูดตรงๆลืมปุ่มอีกแล้วแม่ง ช่วงนี้ลืมปุ่มบ่อยจังเลยปุ่มแบบปุ่ม skip ปุ่มแบบเอาเทคลงหายไปเลยพวกเนี้ยแม่งเอ้ยลืมตลอดเลยกูดีนะ save ดีนะ save ไว้ก่อนนะไม่งั้นนี่คือร้อนกลับไปเล่นไกลอยู่นะแต่ก็ แม่งเอ้ยเทพ ดีนะเป็นเทพธิดาไม่มีอายุ ดีนะเป็นเทพธิดาเทพธิดาไม่มีอายุนะเพราะงั้นนี่ ไม่ต้องเลยนะกูรู้ว่าพวกมึงกำลังคิดอะไรอยู่ กูรู้ว่าพวกมึงกำลังจะแจ้ง FBI กันอยู่พวกนี้คือมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเทพธิดาไม่มีอายุเว้ยถูกกฎหมายไอ้พวกเหี้ยนี่
気持ち悪い。
คืออยากคือแหยงอะอย่านะ
やめて。何やってんのよあんた。
เฮ้ยเชี่ยทำอะไรของมึงเนี่ย
そうっすよ。
จริงด้วย
何やってるんすか。
ทำอะไรของคุณเนี่ย <laughs> แม้แต่ลูกน้องฝั่งตัวเองก็ยังบอกว่าแม่งโคตรเหี้ยเลย
幼女の傷を癒しているに決まってるじゃないか。レロレロ。
เอ้ยแต่ว่านี่เป็นวิธีที่แบบว่าการชำระล้างแผลที่ดีที่สุดแล้วนะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แบบนี้ฮะไอ้นี่มันลวนลามทางเพศ
やだ、やめて。
ลวนลามละเมิดเด็กไอ้หยุดจะนี้นะหยุดจะนี้
やめなさいってば。ダメ。
ไหวแล้ว
もうやだ。
อ๋อ เลโลเลโลโอ้ย
やめるにゅ。それ以上変なことをしたら許さないにゅ。
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนิวขืนทำอะไรที่แต่ว่าแปลกประหลาดอีกยกโทษให้ไม่ได้นะนิว
ん、そこにも幼女が。これはいかん。
โอ้มีโลลี่คนนึงเลยเนี่ยโอ้ยแต่ว่าโอ้ยตายแล้วสิไม่ไหวแล้วโอ้โหแต่ว่า
さすがに3 人の幼女を同時に相手にするのは。レロレロ。
ฉันแบบว่าดูแลทั้งสามคนไม่ไหวหรอกนะ
意味不明なこと言ってねえで、
ไม่เข้าใจที่มึงพูดเลยเว้ย
とっとと戦ってくださいよ。
แต่ว่าช่วยรีบจัดการได้ไหมครับเนี่ย
しかしだな、レロレロ、
เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ
目の前の傷ついた幼女を放っておくわけには。
แต่ว่าในฐานะที่ฉันเป็นแบบว่า gentleman นะ motherfucker gentleman ฉันน่ะไม่สามารถแต่ว่าเมินโลลิที่แบบบาดเจ็บได้อยู่อะนะ
まあバッチリ治ったわよ。
โอ้ยสบายดีนะเว้ย
というか痛いなんて言ってられないわよ。
แต่อย่างว่าฉันขอยังเจ็บยังจะดีกว่านิดนึงอะ
体中ベトベト。ちょっと怒った
เหนียวเนื้อไปหมดเลย
かも。
เสื้อชาติฉันเปียกหมดแล้วคิดว่าฉันคงโกรธแล้วล่ะ
しかも敵の回復までしちまってどうすんすか。
เนี่ยแถมยังไปแบบว่าคืนชีพกับศัตรูอีกด้วยทำหาอะไรวะเนี่ย
構わん。たとえ5 体満足であろうとも、こいつらに勝てる要素など1ミリたりともないのだからな。
เออช่างมันเถอะ ว่ายังไงซะถึงพวกนี้จะแบบว่าสู้ด้วยแต่กำลังก็ยังชนะจับฉันไม่ได้อยู่ดี
今さらかっこつけられても。
แต่ว่าประโยคมันก็ดูเท่อยู่นะถ้า
せっかくのセリフも変態行為の後じゃ台無しに。
ก็แบบว่าดันทำตัวเป็นแบบในเฮนไตจนแมนนะได้นั่นนิวแม่งเลย กำลังแม่งเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ reset สมองก่อนแป๊บนึงปุ๊บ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  <coughs> แป๊บนึงสมองไม่อยู่กับการแปลแป๊บนึงขอ reset สมองแป๊บนึง
油断しちゃダメですよ。確かに変な人ですけど、
อย่าเพิ่งประมาทแล้วกันนะคะ
きっとものすごく強いですから。
ถึงแม้ว่าเขาจะดูออกแบบโรคจิตไปหน่อยแต่ว่าเขาน่ะแข็งแกร่งมากเลยนะ โอ้โหสะเทือน
さあ、お遊びはここまでだ。
เอาล่ะเวลาเล่นหมดลงแล้ว
これからは本気で幼女の相手をしてやろう。
ทีนี้นี่ฉันขอแสดงพลังที่แท้จริงของฉันให้โลลีและคุณป้าแกได้เห็นละกัน
本気の弾幕を見せてあげるわ。
誰にしようかな。
พวกไม่โลลีกูไม่เอาไอ้เหี้ยกูแม่งจำได้เลยในเมย์เหี้ย
私の番ですね。
เดี๋ยว
プロセスユニット
ปึ๊บ ต่อจะคือ
装着。プロセス
ในเมย์แม่งแบบโอ้โหเอาซะเบลกูแบบฟิลขาดได้คิดสภาพไอ้เหี้ย
こうするしかない。
อิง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  ไอ้แน่
やっと回ってきたのね。
What the fuck เดี๋ยว ว่ากูลืมเปลี่ยนของให้เนปเกียร์แน่ๆเลยเหี้ย
その動き、お見通しよ。
มันแรงแปลกๆเดี๋ยวกันนั้นเพิ่งเห็น
幼女を愛した我が人生に
กูลืมเปลี่ยนดาบเนปเกียร์แน่ๆเลยแม่งกูยังใส่ดาบ
一片の悔いなし。
DLC เอาไว้สำหรับฟาร์มอยู่เหี้ย
期待外れね。
นี่โอ้โหเด้งนิดนึงด้วยนะเห็นอยู่แต่ ก็ใหญ่เหมือนกันนะถ้า
レベルやったよ。
กูลืมเปลี่ยนของอ่ะแจกแฟดมาเลย
うわっ。
そんな、
จริงๆนะ
ハート様が。
ท่านทริคฮาร์ดแพ้กันเหรอ
覚悟しなさい。
เตรียมใจไว้เถอะนะ เจ้าเห็นไต
許さない。
ยกโทษให้ไม่ได้ ดูศัตรูภัยของโลลีทั้งหลาย
の幼女相手では分が悪いか。まあよい。
พวกสุภาพบุรุษอย่างฉันไม่สามารถทำร้ายเด็กโลลีได้ เอาเถอะแค่นี้ก็สนุกมากพอแล้วไปเจอกันข้างหน้าแล้วกัน
待ってくださいよ。
เดี๋ยวรอฉันด้วยสิ
は
หาย จะหนีสิ
行っちゃった。
หนีไปแล้ว
確かに手強かったけど
เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากจริงๆอะนะ
別の意味でもとんでもない敵だったわね。
แถมอย่างนึงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าลำบากไม่ถ่ายอะไรก็ทางหนึ่งนะ
そういえば
แล้วว่าไป
体は大丈夫
ลอมจังร่างกายไม่เป็นไรแล้วนะ อ่ะ
普通に動ける。
อย่างน้อยก็ขยับได้น่ะ
よかった。
ดีจังเลย
クリスタルが効いたですね。
แต่คริสตัลได้ผลแล้วสินะ คือ
ごめんなさい。
ขอโทษนะคะ
いっぱい迷惑かけて。
ที่สร้างปัญหาให้เยอะแยะโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะ
せいじゃないわよ。
ไม่ใช่ความผิดของลอมจังซะหน่อย
あの変態が悪いんだから。
เพราะทั้งหมดน่ะเป็นความผิดของไอ้เจ้าโรคจิตนั่นต่างหากนะ
そうそう。
ใช่ใช่
気にすることないよ。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่ต้องใส่ใจหรอก
とりあえず教会に戻りましょうか。
เนี่ยเถอะตอนนี้นี่รีบกลับกันเลยนะ ตอนนี้นี่มือขวาน่าจะเป็นห่วงแย่แล้วแหละ
よかった。
ดีจังเลย ที่กลับมายังปลอดภัยนะ
ごめんなさい。
ขอโทษด้วยค่ะ
いろいろあったけど、とりあえずルビーの問題も一段落ね。
ก็น่าหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายนะแต่ตอนนี้นี่ลูวี่ก็ถือว่าจบลงแล้วนะ
はい。
อ่ะ
本当に何とお礼を言っていいのか。
แต่ว่าจะให้แบบว่าตอบแทนยังไงดีล่ะ
気にしないでください。
ไม่ต้องใส่ใจแล้วค่ะ
最初にした約束の
แต่ว่า เรื่องข้อตกลงที่เราสัญญากันไว้นะคะ
これでロムちゃんとラムちゃんに一緒に来てもらってもいいんですよね。
คราวนี้นี่แต่ว่าจะปล่อยให้ลอมจังกับแรมจังมากับพวกเราได้สินะคะ
その件ですが
เรื่องนั้นน่ะ
私は心配です。
ยังไงฉันก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีละค่ะ ทั้งสองคนนั้นน่ะ ยังเป็นเด็กกันอยู่เลยน่ะ
今回の件も逆に皆さんに迷惑をかけてしまいましたし。
แต่อีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่ก็น่าจะพิสูจน์ได้แล้วว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่น่ะ
うん、しょうがないでしょ。
ก็ช่วยไม่ได้นี่
取られて弱ってたんだから。
พวกนั้นน่ะมันแย่งแชร์ของเราไปหมดเลยนี่
それに私たちもう決めたんだから。
แต่อีกอย่างหนึ่งพวกเราน่ะตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมล่ะลอมจัง
決めたって何を？
ตัดสินใจอะไรเหรอ
私たちの手であの変態を倒すのよ。
พวกเราตัดสินใจแล้วว่าจะจัดการไอ้โรคจิตนั่นไงล่ะ
ロムちゃんを洗脳した上、体中をその
หมอนั่นน่ะล้างสมองรอมจัง
ペロペロされて、
แถมยังแบบว่าเลียรูดเลีย
絶対許さないんだから。
เพิ่มเรตติ้งเกมให้เราอีกนะยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ペロペロ？
อะไรนะเลียงั้นเหรอ <laughs> ชิบหายแล้ว
あまり気にしないであげて。
แบบว่าอย่าถามเลยจะดีกว่านะคะ <chuckles>
それに
แถมอย่างหนึ่ง
またネプギアちゃんに助けてもらった。
ได้เนปเกียร์จังช่วยไว้อีกแล้วน่ะ
今度は
ครั้งนี้น่ะ
私たちが助けたい。
พวกเราอยากจะช่วยมั่งน่ะค่ะ
ロムちゃん。
รอมจัง
まあそういう気持ちもほんのちょこっとだけあるわね。ほんのちょこっとだけ。
ก็ แค่แบบว่าก็อยากจะช่วยเธอนิดนึงแค่แบบรู้สึกอยากช่วยนิดนึงแค่นั้นเองนะ <chuckles> โอ้โหแหมแรมโถตุน
あなたたち。
โอ้เธอ
そう。
งั้นเหรอ
自分たちでちゃんと決めたのね。
คือเหมือนว่าจะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วสินะ เออ
うん。
อืม
それならもう
ถ้าอย่างนั้น
止めることはできませんね。
ฉันเองก็คงจะห้ามไม่ได้แล้วนะ
ネプギアさん、
คุณเนปเกียร์คะ
この子たちのことよろしくお願いします。
ขอฝากดูแลเด็กทั้งสองคนนี้ด้วยนะคะ ฮะ
はい、
ค่ะ
こちらこ
ทางนี้เอง
そいろいろお願いすることになると思うんですけど。
ก็แบบว่าได้ช่วยหลายๆอย่างเหมือนกันละค่ะ
何でも頼みなさいよ。私たち二人にできないことなんてないんだから。ね、
ยังไงซะก็แบบว่าเรียกใช้พวกเราได้เต็มที่เลยนะยังไงซะไม่มีอะไรที่พวกเราสองคนทำไม่ได้หรอกนะใช่ไหมล่ะลอมจัง
ロムちゃん。頑張る。
พยายาม ลอมจังกับแรมจังแอตตี้ไปเรียบร้อยแล้วลอมแอนแรมลอมแอนแรมนะเออ แม่งชื่อ skill ก็ยังไอ้นี่เลยเนี่ยลิงก์แท็กมาแล้ว <chuckles> กว่าจะมีนะซึ่งเอาจริงๆไม่ได้ใช้ ตอนนี้นะยังไม่ได้ใช้เพราะมีเหตุผลบางอย่างอยู่ ฮะ
イースンさんからだ。もしもし、
สายจากท่านฮีสนะคะ
イースンさん？
สวัสดีค่ะท่านฮีส
聞いてください。ロムちゃんとラムちゃんが
ช่วยฟังเรื่องนี้นะคะ
一緒に来てくれることになったんですよ。
ในที่สุดตอมกับแรมจังก็แบบว่าตัดสินใจที่จะช่วยพวกเราแล้วน่ะ
それは素晴らしいね。
แหมช่างน่าดีจังเลยนะเนี่ย
まさかあの双子が素直に協力してくれるなんて。
ฉันก็แบบว่ากลัวอยู่เหมือนกันนะว่าต้องใช้วิธีไหนที่แบบว่าให้เด็กยอมรับข้อเสนอนะอ้าวเฮ้ย what เอ๊ะ
その声、
เสียงนั่น
K さんですか？
คุณเคสเหรอคะ
ご名答。
ตายแล้วแหละ
覚えていてくれて嬉しいよ。
แหมดีจังเลยนะที่แบบว่ายังจำเสียงของฉันได้น่ะ เอ๊ะ
どうして K さんが
ทำไมถึงเป็นคุณเคถึง
イースンさんからの連絡かと思って、
โทรมาทางโทรศัพท์ของคุณท่านฮีทน่ะเอ๊ะ
あれ？
もろもろの事情があってね。
พอดีว่ามีนัดประชุมกันนิดหน่อยน่ะ
先日からプラネテューヌにお邪魔させてもらってるんだよ。
เพราะงั้นนี่คือ มาแวะรบกวนที่แพลนจูนนะ
まあ、今は僕のことは置いといて、
เอาเถอะเรื่องฉันเอาไว้ก่อนดีกว่านะ
ユニのことで至急あなた方に知らせたいことがあってね。
ตอนนี้ มีเรื่อง เร่งด่วนสำคัญที่แบบว่าที่เกี่ยวข้องกับยูนี่ที่ฉันต้องพึ่งพาเธอน่ะ
ユニちゃんがどうかしたんですか？
เกิดอะไรขึ้นกับยูนี่จังเหรอ
結論から言うと、行方不明になった。
ในพูดอย่างง่ายๆก็เธอหายตัวไปน่ะ อะ
僕がいない間、ラステーションの留守を任せていたんだけど、
ฉันขอร้องให้เธอแบบว่าคอยจับตาดูประเทศระหว่างที่ฉันไม่อยู่น่ะ
何かの事件に巻き込まれたらしい。
แต่ว่าเหตุผลอะไรบางอย่างดูเหมือนว่าเธอจะไปเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างจนหายตัวไปน่ะ
そんな、
ไม่จริงนะ
ユニちゃんは大丈夫なんですか？
ยูนี่จัง เป็นไรจะเป็นไรหรือเปล่าคะ
わからない。
ไม่รู้สิ
あの子のことだから、万が一ということはないと思うけどね。
ถ้าเป็นเด็กคนนั้นนี่ก็คิดว่าคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ
僕は今、ここを離れることができない。
แต่ตอนนี้นี่ฉันมันทิ้งหน้าที่ของฉันที่นี่ไม่ได้หรอกนะ
それであなた方に代わりに安否を確かめてきてもらおうかと思ったんだけど。
เพราะงั้นฉันก็เลยแบบว่าโทรมาหาเธอแล้วก็ขอร้องให้เธอช่วยตามหาได้ไหม
わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะ
すぐラステーションに向かいます。
จะรีบมุ่งไปที่ Gas Station เดี๋ยวนี้เลย
というわけです。急いでユニちゃんを助けに行きましょう。
เรื่องก็ตามนี้นะคะ ตอนนี้รีบไปช่วยตามหายูนี่กันเถอะค่ะ
まあいいんだけどさ、
เออเอาเธอก็ได้อยู่แล้วนะ
決める前に一言くらい相談しなさいよ。
แต่ฉันก็มั่นใจแล้วว่าฉันเตือนเธอแล้วว่าให้หยุดแบบว่าไปตกลงกับอะไรที่แบบว่าก่อนจะขอถามคนอื่นน่ะ
え？
เอ๊ะ
あ、ごめんなさい。
อ่ะขอโทษค่ะ
つい勢いで。
พอดีว่าตามน้ำไปหน่อยนะ <chuckles> เอาเถอะ มัน skill พระเอกอยู่แล้วนะเออ
ギアちゃんのお人よしにも磨きがかかってきたですね。
เกียร์จังนี่เริ่มจะทำตัวเหมือนใครบางคนแล้วนะ
うん、
เอะ
とにかく
อย่างไรตามเถอะ
早く行きましょう。
รีบไปกันเถอะค่ะ
ユニちゃんが心配です。
ตอนนี้เป็นห่วงอยู่นี่จังแล้วน่ะ